คือผมอะ3ข้อเนี่ยผมโดนหมดเลยเว้ยแล้วไข้ 29% เจ็บคอ 37% ไอ 54% รวมกันแม่งเกิน100แล้วครับ ขั้นตอนแหย่รูจมูกแหย่ไปตรงๆ เรามาคุยกันก่อนนะว่าถ้ามันขึ้น2ขีดเนี่ยผมลง stream นะ นี่ครับ ผมได้อุปกรณ์มาแล้วนี่อุปกรณ์การตรวจมาแล้ว เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมอะ ไอบ่อย <coughs> นี่ไงโชว์ ผมอะ ไอบ่อยมากแล้วก็เวลา stream อะแล้วบางทีเห็นอย่างเงี้ย แบบเนี้ยคือเราอะปิดไมค์เว้ยแต่เราอะไอนะครับและเสียงไอมันจะไม่ออกแต่ว่าตัวเรากระตุกเพราะว่าเราไอนะฮะแล้ววันก่อนไข้ขึ้น แล้วก็เจ็บคอกลืนน้ำลายแล้วเจ็บลูกกระเดือกเพื่อนๆแล้วก็มีน้ำมูกไหลด้วยหายใจลำบากนะครับส่วนได้กลิ่นลดลงเนี่ยมันเป็นเพราะจมูกมันตื้อๆคนมันไม่สบายเวลามันหายใจไม่ออกอ่ะมันจะได้รับกลิ่นลดลงอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับคือต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยผมอ่ะมีความเสี่ยงจะเป็นโควิดสูงมากเพราะว่าใน8หัวข้อเนี่ยนะครับอันนี้คือความน่าจะเป็น8หัวข้ออาการของโอไมครอนในประเทศไทยนะครับ8หัวข้อเนี่ยผมบอกเลยนะฮะว่าผมมันโดนไปแล้ว6ครับ เพื่อนๆลองมาเช็คกันนะฮะว่าเพื่อนๆเนี่ยเต็ม8ข้อเนี่ยเพื่อนๆโดนไปกี่ข้อแล้วบ้างนะครับข้อแรกครับไอครับ 54% นะฮะโอกาสที่คนไอจะติดโอไมครอน 54% คือเยอะมากเลยนะผมโดนไปแล้วครับ 54% KK โดนไปแล้ว 54% โอกาสที่จะเป็นโอไมครอน นะฮะ 54% เลยนะเว้ยเยอะนะเว้ยเกินครึ่งนะเว้ยอาการแรกของการเป็นโอไมครอนคอจะแห้งๆแล้วมันจะไอบ่อยใช่ไหมมันจะไอแห้งๆซึ่งผมไอบ่อยมาก เจ็บคอ 37% KK เจ็บคอครับ โดนไปแล้วเหมือนกันนะฮะข้อที่2 KK ก็โดนครับ ข้อแรกไอข้อ2เจ็บคอเจ็บคอเนี่ยมันจะเป็นอาการหลังจากที่เราไอมารัวๆพอเราไอมารัวๆต่อเนื่องต่อเนื่องกันเนี่ยผมจะเริ่มรู้สึกเจ็บคอเว้ยเวลากลืนน้ำลายอ่ะมันจะเจ็บอ่ะมันจะเจ็บคอเจ็บกระเดือกอ่ะเพื่อนๆเป็นกันปะเวลาแบบกลืนน้ำลายอ่ะเคยเป็นปะไม่ต้องเป็นกลืนน้ำลายก็ได้นะกลืนทุกอย่างแม่งเจ็บหมดเลยตอนนี้ผมปากแห้งมากเลยเป็นไข้ไข้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอาการของผมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไข้หรือเปล่าแต่เพื่อนๆเชื่อไหมว่าผมไม่ได้เปิดแอร์อุณหภูมิอยู่ที่ 29 นะครับเปิดแอร์ไว้เพื่อให้อากาศมันถ่ายเทเฉยๆให้มันมีออกซิเจนไหลเวียนอยู่ในห้องเชื่อไหมผมหนาวตัวสั่นแบบใส่เสื้อหนาหนาหนาหมดเลยอ่ะแบบผมผ้าห่มหนาๆใส่เสื้อกันหนาวแต่แม่งหนาวจากข้างในอ่ะหนาวแบบ หนาวตัวสั่นเลยอ่ะอันนั้นคือไข้ใช่ไหมคือผมอ่ะ3ข้อเนี่ยผมโดนหมดเลยเว้ยแล้วไข้ 29% เจ็บคอ 37% ไอ 54% รวมกันแม่งเกิน100แล้วครับ ตอนเนี้ย นะฮะปวดกล้ามเนื้อเนี่ยผมไม่ปวดเท่าไหร่นะครับแต่เวลาตื่นเช้าๆมาเนี่ยมันก็มีปวดบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ปวดเท่าไหร่ไอ้ 15% ปวดกล้ามเนื้อนี่ตัดออกได้นะฮะผมไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ปวดหัวมีอยู่นะบางช่วงที่แบบรู้สึกว่าแบบจี๊ดจี๊ดกลางหัวปวดศีรษะถือว่าบวกไปอีก 10% มันจะมีวิธีคำนวณอยู่เดี๋ยวเราค่อยมาสอนวิธีคำนวณว่าคุณมีโอกาสจะติดโควิดมากน้อยแค่ไหนนะครับมีน้ำมูกมีไหมมีครับเมื่อวานผมนั่งซื้อน้ำมูกตลอดทั้ง stream เลยถ้าใครดู stream อยู่จะเห็นนะฮะว่าน้ำมูกไหลรัวๆเลย นะผมน้ำมูกไหลต่อใช่ไหมหายใจลำบากครับเป็นอยู่แล้วครับหายใจลำบากเพราะว่าเวลาไม่สบายอย่างเงี้ยมันจมูกมันจะตื้อๆมันจะตันๆใช่ไหมแล้วมันจะหายใจไม่ออกเว้ย 5% บวกเข้ามาอีกได้กลิ่นลดลงครับอันเนี้ยเป็นข้อที่เสริมเข้ามาจากการหายใจลำบากเพราะว่าการที่เราหายใจลำบากอ่ะมันเหมือนกับว่าเยื่อโพรงจมูกมันบวมแล้วมันก็บังเหมือนกับมันทำให้แบบรูออกซิเจนที่เราสูดเข้าไปเนี่ยมันบวมใช่ไหมแล้วมันก็สูดไม่เข้าพอมันสูดไม่เข้าปุ๊บหายใจลำบากมันมีผลอยู่แล้วได้กลิ่นลดลงมันมีผลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมด8ข้อนะครับ KK โดนไปทั้งหมด6ครับ6ข้อที่ KK โดนครับไอ 1 เจ็บคอ 2 ไข้ 3 ปวดศีรษะ 4 มีน้ำมูก 5 หายใจลำบาก 6 ได้กลิ่นลดลง 7 เอาเฮียกูโดนไป7ข้อไม่ใช่6ว่ะคือมันต้องลองตรวจดูว่าติดหรือไม่ติดเรายังไม่รู้ไงเราก็พูดให้แบบมันดูน่ากลัวไปก่อนเพราะว่าถ้าเราคิดว่าเราไม่ติดแต่บังเอิญว่าเราติดเราจะผิดหวังเว้ยเพราะฉะนั้นเราต้องมองในแง่ต่ำสุดไปก่อนว่ากูติดแน่ ถ้ามันไม่ติดแปลว่าเราโชคดี เป็นไงเขาเป็นวิธีคิดเข้าข้างตัวเองตรวจแล้วรู้เลยดีกว่าผมแค่อยากวัดความเสี่ยงก่อนที่จะตรวจจริงไงผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะอันนี้นะฮะอุปกรณ์นะครับผมแกะออกมาจากกล่องแล้วนะฮะก็จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดประมาณนี้นะครับแย่จริงเจ็บจริงซึ่งไอชุดตรวจนี้นะครับมีโอกาสตรวจพบได้ง่ายกว่าชุดตรวจอื่นเพราะชุดตรวจอื่นๆเนี่ยบางยี่ห้อหรือบางรุ่นเนี่ยมันตรวจแล้วมันไม่เจอแต่แม่งเป็นการตรวจแล้วไม่ขึ้นเนี่ยบางทีมึงเป็นแต่ว่ามันแค่ตรวจไม่ขึ้นก็อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีใช้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่กล้าตรวจเพราะว่ากลัวทำไม่เป็นบ้างกลัวเจ็บบ้างอะไรเงี้ยเจ็บมึงเจ็บแน่มึงเจ็บอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าบางคนอาจจะแย่ผิดวิธีตรวจโควิดโชว์เลยเป็นไงโคตรเฟี้ยวแต่ผมยังไม่ได้บอกยี่ห้อนะเพราะว่าผมไม่ได้โปรโมทให้เขาเขาไม่ได้สปอนเซอร์ให้เรานะครับอันนี้นะครับมันจะเป็นแท่งสำลีเอาไว้แหย่ตรงจมูกใช่ไหมแต่ว่าเราต้องเตรียมน้ำยาไว้ด้วยนะครับตรงนี้อันนี้คือที่หยอดน้ำยานะครับเราจะต้องเปิดอันนี้ก่อนนะครับอันนี้นะมันจะคล้ายๆน้ำตาเทียมนะครับเปิดเสร็จปุ๊บแล้วก็บีบน้ำยาตัวนี้จะเป็นตัวที่ผสมสารเพื่อใส่เข้าไปในผลตรวจอีกทีนึงนะครับเราก็บีบน้ำยาตัวนี้เข้าไปในนี้เลยบีบเข้าไปเสร็จปุ๊บอันนี้ทิ้งนะอันนี้ปิดฝาไว้ก่อนน้ำยาจะอยู่ในนี้แล้วนะจากนั้นนี่คือขั้นตอนที่คนไม่ชอบมากที่สุดขั้นตอนแหย่รูจมูกก็เวลาแหย่นะฮะถ้าเราแหย่เข้าไปตรงๆอ่ะมันจะไม่โดนนะครับเพราะว่าไอ้จมูกของเราเนี่ยนะฮะอันนี้คือสอนแบบอย่างกับผมเป็นผู้รู้นะแต่ไม่ใช่นะผมแค่ศึกษามาถ้าเราแหย่จากข้างล่างขึ้นข้างบนมันจะอยู่ตรงนี้ซึ่งเชื้อมันไม่ได้อยู่ตรงนี้เชื้อมันอยู่ประมาณตรงนี้วิธีที่จะแหย่และให้เข้าถึงตรงนั้นเนี่ยเราต้องเงยหน้าอย่างนี้ครับแล้วก็แหย่เข้าไปตรงๆ แหย่จนสำลักเนี่ยถือว่าปกตินะครับ จะแหย่อีกข้างหนึ่งก็ได้นะ เพื่อเอาชัวร์ใช้อันเดิมเนี่ยแหละแหย่เข้าไปอีกข้างหนึ่งเอาชัวร์ ไม่ไหวละน้ำตาไหล แล้วแหย่เสร็จปุ๊บไออันเนี้ยที่เราเอาไว้ตอนแรกจำได้ใช่ปะหยิบมาเปิดฝา เสร็จปุ๊บให้เอาด้านเนี้ยทิ่มเข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็คน คนเลย นี่คนคนไปนานๆเลยนะ คนเพื่อให้เชื้อในจมูกเราอะมันเข้าไปในนี้นะครับอ่ะหลังจากที่เราคนอันนี้เสร็จนะครับ อันนี้สำคัญมากนะฮะ มันจะมีถุงอันนี้ครับ เป็นถุงเพื่อกันเชื้อนะครับ นี่เห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์ไบโออยู่ biohazard นะครับ ไม่ใช่หนังนะ แต่เป็นเชื้อไวรัสนะครับ ให้เราเอาถุงนี้เปิดออกแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะฮะ ใส่ไอ้แท่งนี้นะ ไม่ใช่ใส่น้ำเข้าไปนะ ใส่แท่งนี้นะ เพราะว่ามันมีเชื้อจากน้ำมูกเรานะ มันอาจจะมีเชื้อโควิดอยู่ในนี้ ใส่เข้าไปในนี้เลยนะครับ มันสกปรกนะฮะ นี่ถึงขั้นตอนที่สำคัญแล้วครับ ปิดฝาตรงนี้นะ ปิดสนิทเสร็จปุ๊บ นี่ครับ ไอ้ตัวนี้เลย ตัวนี้ครับ โอ้ย เห็นแบรนด์เลย
โอ้ตั้งใจโชว์นี่มัน tie-in ชัด
แย่รู้ซะแล้วถุยเหอะ เจ้าของแบรนด์นะ จ่ายตังค์ย้อนหลังให้ด้วยนะ หลังจากที่เราหยิบตัวนี้มานะ <clears throat> ผมแสบจมูกมากเลยเมื่อกี้ ข้างในเนี่ย มันมีเม็ดอันนี้อยู่ไม่ใช่ลูกอมไม่ต้องไปกินนะครับ มันกินไม่ได้นะเผื่อแบบเด็กบางคนคิดว่า เอ้ย อะไรตรวจโควิดแถมลูกอม ไม่ใช่นะครับ หลังจากที่เราหยิบตัวนี้ขึ้นมานะครับ นี่ครับสังเกตนะ เห็นไหมมันจะมีตัว C กับตัว T S เนี่ยมันคือจุดที่ให้เราหยอดน้ำเมื่อกี้นะครับ ส่วน C กับ T เนี่ยจะเป็นตัววัดผลนะฮะ C คือปกติ แต่ T ถ้าขึ้นมาปุ๊บมึงเรียบร้อยเลยไปโรงพยาบาล ถ้า C ขีดเดียวคือปกติ แต่ถ้าขึ้น C แล้วขึ้น T ด้วยคือไปโรงพยาบาล เรามาคุยกันก่อนนะ ว่าถ้ามันขึ้น2ขีดเนี่ยผมลง stream นะ ผมจะหยอดแล้วนะครับ หยอดไปแล้วครับ น้ำกำลังวิ่งครับ น้ำกำลังซึมครับ
A few moments later.
เหี้ย
ๆไหนขอดูหน่อยดิ เฮ้ย
กูว่าเครื่องพัง
ไม่
เชี่ยสวยละ
ขอดูของแคนดี้ก่อน ไอเชี่ย เชี่ย
คนนี้ออกไปดิจริงเหรอ
แก ตัวเองติดโควิด
จริงเหรอ
ตัวเองติดโควิดจริงๆด้วยอ่ะ
ตรวจอีกรอบหนึ่งได้ปะ
โชว์เลยเขาว่าใช่เขาว่าตัวเองอะใช่เลยแต่เขาว่าไม่ติด
เชี่ยละ
กูกะไว้แล้วจบแล้วเกม
เชี่ย
โอ้ยแล้วกูล่ะ
ติดจริงเหรอ
จริง
เชี่ยผมนึกว่าผมไม่ติดนะเนี่ย ไอโอ๊ตได้ยินปะโอ๊ต
ขายเองไม่ได้
เออ
กูติดโควิดว่ะ
โชคดีพี่
ไอโอ๊ตช่วยด้วยไอ้เหี้ย
ผมดูอยู่ ติดได้ไงวะ
8อาการโอไมครอนผมโดนไป7เดี๋ยวแย่ให้แคนดี้ก่อนนะไปอีกแล้ว
เจ็บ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 อ๋อ
ยังไม่ได้หมุนเลยต้องแย่เองอ่ะ
จะจิ้วอ่ะ กู
ก็ต้องกักตัว
ต้องกินยาด้วย
ชิบหายแล้วกูต้องตรวจบ้างวะเนี่ย
ตรวจทำเหี้ย
มึงไม่ได้อยู่
ตัวทำไมอ่ะ
ติดทางสายแลน
เออ
ไอ้เหี้ย
แต่เคเองยังไม่มีอาการที่ชัดเจนเลยนะ
ผมเนี่ยนะไม่มีอาการชัดเจนพี่ผมโคตรจะชัดเจนเลย
โรงพยาบาลมี
ชัดยังไงเนี่ยพูดเสียงชัดแจ๋วน้ำมูกก็ไม่มี
ปิดการชน
มีไอรัวด้วย
คอนเทนต์ไอ้สัตว์
อัน
เป็นโควิดโชว์
จริง เหรอ
อีกสักทีแล้วกัน
เออเหมือนที่เขาพูดไว้เป๊ะเลยตรวจติดแน่นอน
กดไลค์ให้หน่อย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยวันนี้มาสอนวิธีตรวจ
โควิดติดให้ดูด้วย
โควิด
โควิดเรียบร้อยเลยยัดเป็ดคนสอนไม่เกิด
เทนนะ คอนเทนต์
คนสอนแตกหนึ่ง
สอนตรวจโควิดยังไงให้ติดโควิดจริง
เออ
เชี่ย
ติดอีกแล้วใช่ไหมโอ้โหตรวจกี่อันก็ขึ้น
สองอันขึ้นสองอันเลยเป็นจากอะไรวะกูติดจากอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
เออไปเอาเชื้อมาจากไหนสารภาพมาซะดี
ไปไทม์ไลน์ใหม่ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอะ
เฮ้ยทุกคนผมงงมากเลยนะผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ไปไหนเลย ผมอยู่คอนโดคอนโดมันจะแจ้งเตือนว่าตึกนี้มีคนติดโควิดและถ้ายิ่งมันรู้ว่าแม่งเป็นห้องนี้นะห้องข้างๆเกลียดกูแน่บอกเลย ผมอยู่ยากแน่นอน นะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะประมาณนี้นะวิธีการเช็คโควิดยังไงให้ติดจริงนะครับก็ลองดูแล้วกันนะใครที่แบบว่ามีอาการเนี่ยลองตรวจดูเลยไปละบ๊ายบายทุกคนลงธีมดีกว่าตอนแรกว่าจะมานั่งเล่นอะไรขึ้นให้เพื่อนๆชมกันอีกสักเนี่ยสักนิดสักหน่อยแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วไปนะบ๊ายบายเจอกัน <laughs> สอนตรวจ ATK ยังไงให้ติดจริง
ๆ
Bring it, bring it back, back. Bring it back, back. Bring it back, back. Bring it back, back.